สมคำร่ำลือจริงๆ นาวิกโยธินไทย คุณผู้ฟังต้องฟังเรื่องนี้ เมื่อการทูตมันใช้ไม่ได้ผล เมื่อคำพูดดีๆ มันไม่มีความหมาย คำสั่งฟ้าผ่าก็ถูกส่งตรงไปยังหน่วยรบที่พร้อมที่สุดของไทย ภารกิจมีแค่สองอย่าง 1. ลุยดงทุ่นระเบิดเข้าไป 2. พังฐานที่มันสร้างรุกล้ำเราให้สิ้นซาก แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงล่ะเหรอ ก็อย่างที่เห็นในข่าวหลุดนั่นแหละครับ เขมรเผ่นป่าราบ แต่มันมีอะไรลึกกว่านั้นเยอะ เดี๋ยวผมจะลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบหมดเปลือกเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยนะครับ เวลาผมมีเรื่องด่วนๆ แบบนี้มาเล่าอีก คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาด อ่ะ มา เพื่อเห็นภาพตรงกันนะคุณผู้ฟัง เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอของเรื่องนี้กันก่อน เรื่องมันไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อวานซืนนะ แต่มันค้างคาใจคนไทยในพื้นที่มานานมากแล้ว ช่วงก่อนปี 2568 ที่ชายแดนตรงข้ามบ้านหนองรี ตำบลชำราก จังหวัดตราด คุณผู้ฟังครับ ตรงนั้นน่ะแผ่นดินไทยชัดๆ ตามหลักเขตแดนสากลเลยนะ แต่มันมีการรุกล้ำเข้ามาสร้างบ้านโดยฝ่ายกัมพูชา แล้วไม่ใช่แค่มาสร้างเพิงพักชั่วคราวนะครับ โอ้โห นี่มันเล่นใหญ่ สร้างเป็นอาคารที่พักอาศัยถาวรเลยสามหลังเต็มๆ นี่มันคือการหยามกันซึ่งๆ หน้า เป็นการละเมิดอธิปไตยของเราแบบไม่เกรงใจกันเลย และที่เจ็บใจที่สุดคืออะไรคุณผู้ฟัง คือคนไทยเจ้าของที่ดินตัวจริง ไม่สามารถเข้าไปทำมาหากินในที่ของตัวเองได้ ต้องอยู่กันแบบหวาดระแวง มันใช่เรื่องไหมล่ะครับเนี่ย ทีนี้ฝ่ายไทยเราทำยังไง เราก็ใจเย็นนะ เราทำทุกอย่างตามขั้นตอนทางการทูต ตั้งแต่แจ้งเตือนกันในระดับพื้นที่ ยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ ไปจนถึงขั้นเอาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการชายแดน แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหม สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไร ความเงียบ การบ่ายเบี่ยง การทำเป็นทองไม่รู้ร้อน แล้วไอ้การรุกล้ำมันก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆ เหมือนคุยกับกำแพงอะคุณผู้ฟัง และนั่นแหละครับ คือฟางเส้นสุดท้าย เมื่อพูดดีๆ ไม่รู้เรื่อง ก็ต้องคุยกันด้วยภาษาอื่น ช่วงปลายเดือนสิงหาคมปี 2568 ที่ผ่านมานี่เอง คำสั่งเด็ดขาดก็ลงมาครับ ผู้บัญชาการทหารเรือสั่งตรงไปยังกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หรือที่เราเรียกสั้นๆ ว่า กปอช.จต. ให้เข้าปฏิบัติการยุติการละเมิดอธิปไตยครั้งนี้สักที โดยกำลังหลักของภารกิจนี้ก็คือหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หน่วยรบที่ได้ชื่อว่ามีความพร้อมรบสูงสุดของเรานั่นเอง ย้ำนะครับ ย้ำชัดๆ เลยนะ นี่ไม่ใช่การประกาศสงคราม ไม่ใช่การบุกไปยึดดินแดนใคร แต่เป็นการบังคับใช้กฎหมายในแผ่นดินของเราเอง เป้าหมายปฏิบัติการมีแค่สองข้อชัดๆ 1. ผลักดันกำลังของฝ่ายกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่รุกล้ำให้ออกไปให้หมด และ 2. รื้อถอนไอ้สิ่งปลูกสร้างทั้งสามหลังนั้นให้สิ้นซาก ไม่ให้เหลือแม้แต่ตอ โอ้ย แล้วคุณผู้ฟังคิดว่ามันง่ายเหรอครับ ไม่เลย ปฏิบัติการครั้งนี้มันโคตรจะเสี่ยง เพราะพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันคือสมรภูมิเก่าในอดีต ทุกย่างก้าวที่ทหารเราเหยียบลงไป คือความเป็นความตาย เพราะมันเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ยังฝังอยู่เกลื่อนไปหมด ทหารของเราจึงต้องใช้ทั้งความเชี่ยวชาญ ความกล้า และความเสียสละอย่างถึงที่สุด และแล้วในวันที่ 28 ถึง 29 กันยายน ปฏิบัติการก็เริ่มขึ้น ด้วยความเป็นมืออาชีพที่ฝึกฝนมาอย่างหนัก กองกำลังนาวิกโยธินของเราเข้าเคลียร์พื้นที่ได้สำเร็จตามเป้าหมายเป๊ะๆ สามารถรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของฝ่ายกัมพูชาได้ครบทั้ง 3 หลัง จนเกลี้ยง และผลักดันกำลังฝ่ายตรงข้ามออกจากพื้นที่ได้โดยสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดที่มันต่างจากข่าวลือในโซเชียลมีเดียโดยสิ้นเชิงคือ ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่มีการปะทะรุนแรง และไม่มีใครต้องเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียว ทั้งฝั่งเราและฝั่งเขา พอภารกิจจบปุ๊บ กองทัพเรือก็ส่งหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินเข้าควบคุมพื้นที่ทันที ตรึงกำลังอย่างเข้มแข็ง ป้องกันไม่ให้กลับมารุกล้ำได้อีก และที่สำคัญคือเพื่อคืนความสงบสุข คืนความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่ ได้กลับมาใช้ชีวิต ได้กลับมาทำมาหากินในแผ่นดินของตัวเองอย่างปกติสุขสักที ทีนี้พอเรื่องมันจบแบบนี้ คำถามสำคัญที่หลายคนโคตรอยากรู้เลยก็คือ เฮ้ย ทำไมต้องไปตอนนี้วะ แล้วไอ้ปฏิบัติการครั้งนี้มันบอกอะไรกับเรา บอกอะไรกับโลกบ้าง ผมวิเคราะห์ให้เห็นภาพชัดๆ เป็นข้อๆ เลยนะคุณผู้ฟัง อย่างแรกเลยนะ ชัดเจนที่สุด นี่คือการส่งสัญญาณดังๆ ไปถึงทุกประเทศที่มีชายแดนติดกับเราเลยว่า เฮ้เฮ้เฮ้ หยุดนะ ยุคสมัยแห่งการเจรจาไปวันๆ ยุคที่มาหยั่งเชิง มาลองของกับอธิปไตยไทย มันจบลงแล้ว ประเทศไทยพร้อม และจะใช้มาตรการที่เด็ดขาดเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว นี่คือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า อธิปไตยของไทย ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาต่อรองเล่นๆ ได้อีกต่อไป <laughs> ข้อ 2 ปฏิบัติการครั้งนี้มันตอกย้ำให้เราเห็นเลยว่า ขีดความสามารถของนาวิกโยธินไทย โอ้โห มันไม่ใช่แค่ระดับภูมิภาคแล้วนะคุณผู้ฟัง นี่มันคือระดับโลกเลย ไม่ได้เก่งแค่การรบสะเทินน้ำสะเทินบก แต่ภารกิจพิทักษ์ชายแดนที่ซับซ้อน ที่ต้องเดินอยู่กลางดงระเบิดแบบนี้ ก็ยังทำได้แบบไร้ที่ติ มีประสิทธิภาพและสมบูรณ์แบบ เรื่องนี้ควรทำให้เราคนไทยทุกคน กลับมาตะบอกภาคภูมิใจในกองทัพของเราได้แล้วครับ ว่าของเราก็มีดีไม่แพ้ใครในโลก และประเด็นที่ 3 เรื่องนี้สำคัญมากๆ นะ ผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ชี้แจงอีกครั้งนะคุณผู้ฟัง ไอ้ข่าวที่คุณผู้ฟังอาจจะเห็นในโซเชียลมีเดียที่บอกว่ามีการปะทะรุนแรง ชาวบ้านเขมรหนีตายเป็นร้อย หรือทูตลาออก ผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่า ทั้งหมดนั่นเป็นข่าวเท็จ ไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อย สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือปฏิบัติการทางทหารที่ผ่านการวางแผนมาอย่างรอบคอบ รัดกุม และบรรลุเป้าหมายโดยไม่มีการสูญทรัพย์ มันคนละเรื่องกับภาพความรุนแรงที่พวกข่าวปลอมพยายามปั่นเลย อย่าไปหลงเชื่อนะครับ และสุดท้าย ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่การได้ที่ดินคืนมา แต่คือการได้หัวใจ และคืนขวัญกำลังใจให้กับคนไทยตามแนวชายแดน ที่ต้องอยู่กับความกลัว ความไม่แน่นอนมานาน และมันยังเป็นพลังใจให้พวกเราคนไทยทั้งประเทศเลยนะ ให้กลับมารู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นชาติ และเชื่อมั่นว่ากองทัพของเราทำงานเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติจริงๆ และทั้งหมดนี้ล่ะครับคุณผู้ฟัง คือข้อเท็จจริงเบื้องลึกเบื้องหลังของปฏิบัติการที่บ้านชำราก นี่ไม่ใช่การรุกราน ไม่ใช่ความก้าวร้าว แต่คือการยืนยันสิทธิ์อันชอบธรรมในแผ่นดินของเรา คือการแสดงออกถึงความกล้าหาญ ความเสียสละของเหล่าวีรบุรุษนาวิกโยธิน ที่ยอมเอาชีวิตเข้าเสี่ยง เพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งผืนดินของบรรพบุรุษ หน้าที่ของพวกเขาสำเร็จลุล่วงไปแล้ว ทีนี้มาถึงหน้าที่ของพวกเราคนไทยกันบ้างครับ คือการร่วมกันส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกนาย ที่ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็งอยู่ตามแนวชายแดนตอนนี้ และที่สำคัญยิ่งกว่า คือการเสพข่าวอย่างมีสติ ตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ของทางราชการก่อน ก่อนที่จะเชื่อ ก่อนที่จะแชร์ เพื่อให้เราทุกคนเข้าใจสถานการณ์ได้ถูกต้อง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และไม่ตกเป็นเครื่องมือของใคร ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ